ค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่ออ๋อมวัตราภรณ์ แสงโลหะพันธ์ค่ะ
ค่ะคุณอ๋อมนะคะค่ะปัจจุบันเรียนอยู่คอร์ส N อะไรคะ
เอ็น สอง ค่ะ รอบสดค่ะ
ค่ะปัจจุบันศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ทำงานค่ะ
ทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ทำงานเอ่อทำบัญชีอยู่รถไฟฟ้าสายสีม่วงค่ะ เอ็ม ที เจ วี อะค่ะ
ค่ะอยากทราบถึงแรงบันดาลใจอะไรบ้างคะที่ทำให้อยากมาเรียนกับอาจารย์นะคะ
คือจริงๆ หนูเรียนตั้งแต่อายุสิบสามอะค่ะ แต่ว่าทีนี้เหมือนมันมีช่วงหนึ่งที่เราไปเจอกับอาจารย์ที่ไม่ดีอะค่ะ หนูก็เลยหยุดเรียนไป แต่ว่าก็ยังเรียนญี่ปุ่นเรื่อยๆนะคะ ก็คือหยุดเรียนไปตอนม หก แต่ว่ามหาลัยก็คือเข้าที่ไทยญี่ปุ่นนะคะ แล้วพอทำงานก็รู้สึกว่า เอ็น สาม ที่มีอยู่อ่ะมันไม่พอ เพราะว่าจริงๆ หนูก็ไม่ได้ตั้งใจจะไปสอบ เอ็น สาม แต่ว่ามันจะต้องมีเพื่อไปสมัครงานนะคะ หนูก็เลยไปสอบทั้งที่ไม่ได้อ่าน แล้วก็ผ่านมาด้วยคะแนนที่แบบคาบเส้นมานิดนึง แต่หนูรู้สึกว่าแบบพอมี เอ็น สาม แล้วมันก็ยังไม่พอ ก็เลยต้องมี เอ็น สอง อะค่ะ ก็เลยเรียนเพิ่มดีกว่า แต่คือตอนแรกก็จะเรียนเป็นคอร์ส แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันนานไป แล้วเวลาเราหางานใหม่มันก็จะนานไปอีกใช่ปะคะ แล้วที่บ้านก็มีภาระเรื่องเงินมีหนี้สินต้องชำระ ก็เลยแบบหาอะไรที่เร็วๆเรียนดีกว่าค่ะ แล้วก็มาเจอของอาจารย์แบงค์ในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อ่านว่าแบบมีคนเรียนเยอะประสบความสำเร็จก็เยอะจากที่นี่อะไรเงี้ย หนูก็เลยโอเคเรียนกับเรียนกับอาจารย์แบงค์ก็น่าจะดีอะค่ะ
แล้วเมื่อได้มาเรียนแล้วประทับใจอาจารย์ตรงไหนบ้างคะ
อืมอาจารย์เป็นคนที่พูดแล้วเข้าใจง่ายค่ะ คือสอนอะไรแล้วมีเทคนิคการจำที่เยอะอะค่ะ คือเหมือนกับว่าไม่ได้สอนแต่ทฤษฎีหรือว่าตามในหนังสือทั่วไปหรือแบบแค่เหมือนอ่านหนังสืออ่านให้ฟังอะไรเงี้ยค่ะ แต่คือจะมีเทคนิคการจำมีแบบมีทางลัดการจำนู่นนั่นนี่ คือหนูจะไม่ได้เยอะมากเพราะหนูจะไม่มีพื้น เอ็น สาม เลย แต่พอมาเรียนที่นี่ก็รู้สึกว่าตัวเองได้พัฒนาเยอะขึ้นมากค่ะ
ค่ะแล้วบรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะ
บรรยากาศในห้องเรียนก็ดีนะคะ แต่ว่าจริงๆ ถ้าทุกคนมีส่วนร่วมมากกว่านี้ก็น่าจะดีกว่านี้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้คือเหมือนแบบที่ที่มีส่วนร่วมก็คือแบบไม่กี่คนในห้องอะค่ะ
ค่ะอยากฝากอะไรถึงอาจารย์แบงค์บ้างคะ
ก็ขอบคุณมากนะคะที่สอนหนูมา หนูก็รู้สึกว่าหนูเออหนูได้อะไรเยอะมากอะค่ะ จากการเรียนที่นี่แค่ไม่กี่เดือนนะคะ หนูรู้สึกว่าแบบหนูได้พัฒนาตัวเองไปเยอะอะค่ะ คือตอนนี้หนูสามารถแบบคุยกับน้าญี่ปุ่นรู้เรื่องโดยที่แบบไม่ไม่เคยต้องมาเปิดดิกหรือแบบอะไรแล้วอะค่ะ คือคือรู้สึกว่าแบบได้พัฒนาเยอะจริงๆ เพราะว่าอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ยค่ะที่ที่อาจารย์แบงค์บอกว่าให้อ่านหนังสือเยอะๆให้ติวเยอะๆเวลาแบบ เอ่อมีข้อสอบคำศัพท์อะไรค่ะ คือหนูก็ทำการบ้านตลอด แล้วก็ติวตลอด มันก็เลยรู้สึกว่าแบบเราได้อะไรมาตลอดอะค่ะ พอยิ่งอ่านมันก็ยิ่งซึมซับ ยิ่งอ่านมันก็ยิ่งจำได้ค่ะ มันก็เลยยิ่งแบบยิ่งเหมือนพัฒนาตัวเองอะค่ะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากค่ะคุณอ๋อมนะคะ
ขอบคุณค่ะ